เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ สิบแปด เมษายน วันนี้กับรอบค่ำครับเรามากันที่ข่าว gossip เรื่องตลาดซื้อขายของทีมกันก่อน มาที่ข่าวแรกนะครับกับรายงานของทางฟิลลี่คิงนักข่าวในแวดวงทีมเยาวชนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งจากรายงานครับมีการเปิดเผยว่าทีมงานแมวมองของทีมเยาวชนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่างกำลังจับตาผลงานของอาร์ซี่เกรย์กองกลางวัย สิบแปด ปีของทัพยุงทองลีดส์ยูไนเต็ดที่เล่นได้ทั้งมิดฟิลด์ตัวกลางและก็แบ็คขวาดูจากการวิเคราะห์การเล่นแล้วนะครับทีมงานเยาวชนของสโมสรก็เชื่อว่าอาร์ซี่เกรย์จะสามารถจับคู่เล่นร่วมกันกับคอบบี้ไมนูในแดนกลางได้เป็นอย่างดีด้วยสำหรับผลงานของกองกลางวัย สิบแปด ปีรายนี้นะครับที่ทำให้ทีมแมวมองของสโมสรอยากได้ตัวมาร่วมทีมนั้นก็ถือว่าสมเหตุสมผลเลยครับโดยเจ้าตัวนะเพิ่งจะคว้ารางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมของลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพมาหมาดๆและปีนี้นะครับก็ลงสนามให้กับลีดส์ไปทั้งหมด สี่สิบเอ็ด เกมเลยครับในทุกรายการไม่มีประตูแต่ก็มีสองแอสซิสต์ด้วยกันอย่างไรก็ตามนะครับไม่ใช่แค่แมนยูไนเต็ดเราทีมเดียวเท่านั้นที่กำลังหาทางเซ็นอาร์ซี่เกรย์มาร่วมทีมเนื่องจากว่าลิเวอร์พูลกับสเปอร์ก็อยากจะได้ตัวเขาไปร่วมทีมเช่นกันครับนอกจากนี้ยังมีอีกสิ่งนะครับที่ทำให้ดีลนี้นะอาจจะเป็นไปได้ยากก็คือเจ้าหนุ่มวัย สิบแปด ปีรายนี้เติบโตมาในครอบครัวที่เป็นแฟนบอลของลีดส์ยูไนเต็ดแบบเลือดข้นเลยครับซึ่งจะเป็นอุปสรรคสำคัญสำหรับแมนยูไนเต็ดในการกระชากตัวเขามาร่วมทีมอย่างแน่นอนเลยครับรายงานต่อมาครับกับเรื่องของไอแวนโทนี่กองหน้าตัวเก่งจากเบรนท์ฟอร์ดที่เตรียมย้ายออกจากทีมผึ้งน้อยในซัมเมอร์นี้แล้วจากรายงานล่าสุดนะครับมีการระบุว่าเจ้าตัวน่ะอยากได้ค่าเหนื่อยก้อนโตถึง สองแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์กับสโมสรใหม่ที่จะย้ายไปร่วมทีมครับที่ตอนนี้ก็มีการเผยว่ามีอาร์เซนอลเชลซีและก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังแสดงความสนใจกองหน้าวัย ยี่สิบแปด ปีรายนี้อยู่โดยทางเบรนท์ฟอร์ดนะครับก็คาดหวังค่าตัวราวๆ สามสิบถึงสี่สิบ ล้านปอนด์ด้วยกันจากรายงานก่อนหน้าอย่างไรก็ตามครับในฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรานั้นอาจจะต้องคิดหนักหน่อยกับตัวเลขค่าเหนื่อยที่ไอแวนโทนี่นะต้องการเพราะนอกจากจะมากกว่ากัปตันทีมอย่างบรูโน่ เฟร์นันเดสแล้วภายใต้การบริหารงานด้านฟุตบอลโดย อีนีออส นะครับทางแมนยูไนเต็ดนะก็มีความต้องการจะลดเพดานค่าเหนื่อยรวมไปถึงค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับค่าเหนื่อยลงมาด้วยครับดังนั้นกับดีลของไอแวนโทนี่คงต้องมีการหารือกันภายในหากว่าสโมสรต้องการตัวเขามาร่วมทีมอย่างจริงจังนั่นเองครับมาที่ข่าวต่อไปครับกับดีลการตามล่าตัวเคียนันดิวส์บิรีฮอลกองกลางจากทีมสุนัขจิ้งจอกเลสเตอร์ซิตี้ด้วยรายงานจากทาง United District Account แฟนผีชื่อดังในแอป X นะครับได้ออกมาระบุว่าทีมงานแมวมองของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประทับใจอย่างมากในฝีเท้าของเคียนันดิวส์บิรีฮอลกองกลางวัย ยี่สิบห้า ปีของเลสเตอร์ซิตี้ซึ่งเชื่อว่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีของสโมสรครับในการเข้ามาทดแทนคริสเตียนเอริกเซนที่มีโอกาสสูงมากจะย้ายออกจากทีมในซัมเมอร์นี้แล้วโดยเจ้าตัวนะครับสามารถเล่นในทุกบทบาทเลยครับในแผงแดนกลางและในซีซั่นนี้นะครับก็ทำไปถึง สิบสอง ประตูกับอีก สิบสาม แอสซิสต์ในเดอะแชมเปี้ยนชิพล้วนๆเลยนะครับจากการลงสนามไปทั้งหมด สี่สิบเอ็ด เกมแถมตลอดซีซั่นนี้ครับเจ้าตัวเนี่ยก็ไม่เคยเจออาการบาดเจ็บเล่นงานอีกด้วยนอกจากนี้ที่สำคัญนะครับแฟนผีในโลกโซเชียลก็มีการไปขุดโพสต์เก่าๆของกองกลางตัวเก่งรายนี้และสิ่งที่พบนะครับก็ทราบว่าเจ้าตัวน่ะเป็นแฟนผีซะด้วย รายงานต่อมาครับจากทางรูดี้กาเลติกับการเสริมทัพในแดนกลางของทีมโดยจากรายงานนะครับมีการระบุว่าทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังมองถึงการเซ็นสัญญากับมิดฟิลด์ตัวกลางที่มีประสบการณ์สักหนึ่งรายเข้ามาในซัมเมอร์นี้เพื่อเข้ามาแทนที่ของโซฟิยันอัมราบัตที่เตรียมกลับไปยังฟิออเรนติน่าหลังหมดสัญญายืมตัวโดยในตอนนี้นะครับทางรูดี้กาเลตินะมองว่ามีอยู่สามรายชื่อที่ทางทัพปีศาจแดงกำลังให้ความสนใจอย่างจริงจังก็คือคนแรกเป็นอาเดียนราบิโอกองกลางจากยูเวนตุสที่กำลังจะหมดสัญญาและก็กลายเป็นแข้งฟรีเอเย่นในซัมเมอร์นี้นะครับอีกสองรายเป็นจูเอาเนเบสกองกลางดาวรุ่งพรสวรรค์ของเบนฟิก้าที่ค่าตัวไม่น่าจะต่ำกว่าหนึ่งร้อยล้านปอนด์อีกรายก็เป็นยูซุฟโฟฟาน่าห้องเครื่องจากสโมสรโมนาโกทีมในลีกเอิงครับที่ต่างเข้ามาอยู่ในลิสต์การเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ของทีม รายงานต่อมาครับมากันที่การผ่องถ่ายนักเตะครั้งใหญ่ของสโมสรในช่วงซัมเมอร์นี้กันบ้างโดยตามรายงานล่าสุดของทางคริสวีเลอร์นักข่าวของ Daily Mail นะครับมีการรายงานว่าทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมจะเปิดรับฟังข้อเสนอจากสโมสรต่างๆที่ให้ความสนใจในตัวของ ห้า นักเตะอย่างวิกตอร์ลินเดเลฟ อารอนวันบิซากา คาเซมิโร่ คริสเตียนเอริกเซน และก็แอนโทนีในซัมเมอร์นี้ครับโดยสโมสรก็หวังทำเงินจากนักเตะกลุ่มนี้เพื่อมองหาตัวเลือกใหม่ๆเข้ามาทดแทนซึ่งจากรายชื่อทั้งหมดก็น่าจะทำเงินให้สโมสรได้ไม่น้อยเลยครับเรามาปิดท้ายกันที่เรื่องราวของโรบินฟานเบอร์ซีอดีตกองหน้าเท้าซ้ายโป้งเดียวจอดของทัพปีศาจแดงเรานะครับเดี๋ยวเจ้าตัวที่ออกมาย้อนวันวานกับการได้ย้ายมาร่วมทัพปีศาจแดงในซีซั่น สองพันสิบสองถึงสิบสาม ซึ่งก็เป็นซีซั่นที่ทีมคว้าแชมป์ลีกได้สำเร็จเป็นครั้งสุดท้ายด้วยนะครับว่าในการย้ายไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดณเวลานั้นเขาแทบไม่ต้องใช้เวลาในการปรับตัวอะไรมากเลยครับเพราะทีมน่ะเต็มไปด้วยนักเตะมากประสบการณ์หลายคนแถมบรรยากาศในทีมก็ยอดเยี่ยมอย่างมากด้วยยิ่งไปกว่านั้นนะครับการมีเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเป็นกุนซือทุกอย่างก็ดูจะจัดเตรียมเสร็จสรรพตั้งแต่เขาย้ายเข้ามาแล้วด้วยกับเรื่องนี้ครับโรบินฟานเบอร์ซีได้ระบุว่าเมื่อผมมองย้อนกลับไปถึงช่วงเวลาดังกล่าวผมจำได้ดีว่ามันเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์ตั้งแต่วันแรกเลยล่ะผมย้ายร่วมทีมก่อนตลาดปิดไม่นานผมจำได้ว่าตัวเองเดินทางไปถึงสโมสรในวันศุกร์และจากนั้นในวันจันทร์ก็เป็นเกมแรกซึ่งทีมออกไปเยือนเอเวอร์ตันมันเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะและก็มีโอกาสลงซ้อมประมาณสอง session แต่แน่นอนว่าการแพ้ตั้งแต่เกมแรกในการย้ายไปอยู่กับสโมสรใหม่มันก็ไม่ได้อยู่ในความคิดของผมเลยจากนั้นในช่วงสัปดาห์ต่อมาผมก็มีโอกาสได้ลงสนามที่โอลด์ทราฟฟอร์ดเป็นเกมแรกและก็ลงแข่งกับฟูแล่มซึ่งก็เป็นเกมที่ผมยิงประตูได้นี่เป็นการเริ่มต้นที่ดีมากๆการเอาชนะเกมประเดิมสนามในบ้านและก็ยิงประตูให้กับทีมเป็นเรื่องน่าตื่นเต้นเพราะว่าคุณไม่มีทางรู้ว่าการย้ายไปยังสโมสรใหม่จะเป็นยังไงบ้างจะไปในทิศทางใดและการทำประตูได้ตั้งแต่ต้นก็เป็นเรื่องเยี่ยมสำหรับผมจริงๆผมคิดว่าเรื่องของอายุก็เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ผมน่ะปรับตัวได้อย่างรวดเร็วนะเพราะผมมีประสบการณ์การเล่นในอังกฤษมาแล้ว แปด ปีกับอาร์เซนอลดังนั้นผมจึงคุ้นเคยกับรูปแบบการเล่นสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันไม่ใช่กรณีของการดึงนักเตะหนุ่มเข้ามาสู่ทีมผมคุ้นเคยกับการใช้ชีวิตและการลงเล่นในอังกฤษมาบ้างแล้วและแน่นอนว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะว่าคุณต้องปรับตัวกับเพื่อนร่วมทีมกลุ่มใหม่และปัจจัยอื่นๆด้วยแต่มันก็เป็นเรื่องง่ายกว่าตอนที่ผมร่วมทีมอาร์เซนอลเมื่อ แปด ปีก่อนหน้านั้น ตอนนั้นมันคือการเรียนรู้ภาษาใหม่ ย้ายมาอยู่ประเทศใหม่ ดังนั้นจึงเป็นเรื่องยากมากกว่าตอนนี้อย่างมาก การได้ย้ายมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมได้ย้ายมาร่วมทีมที่มีนักเตะซึ่งเต็มไปด้วยประสบการณ์อย่างแท้จริงมากถึง ห้า หรือว่า หก คน นักเตะอย่างไมเคิลคาริก เนมันยาวิดิช พอลสโค ริโอเฟอร์ดินานด์หรือว่าจะเป็นไรอันกิกส์ซึ่งในเคสนี้อาจต้องรวมผมเข้าไปอีกรายด้วย เพราะที่อาร์เซนอลผมก็เคยเป็นหนึ่งในนักเตะอายุมากที่สุดของทีมเช่นกัน และเมื่อคุณอายุมากกว่าเดิมแน่นอนว่าสิ่งต่างๆ ก็จะเข้ามาหาคุณเช่นเดียวกัน แต่ที่แมนยูไนเต็ดผมไม่มีอะไรให้ทำมากเท่าไหร่ตอนอยู่นอกสนาม เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันถูกจัดวางไว้หมดแล้ว นักเตะที่อายุมากกว่าซึ่งเต็มไปด้วยประสบการณ์ได้วางมาตรฐานไว้เสร็จสรรพดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องง่ายที่ผมสามารถเข้าไปอยู่ในทีมได้ สนุกกับการซ้อมและก็ลงสนาม ทุกๆอย่างถูกจัดเตรียมไว้อย่างยอดเยี่ยมโดยเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสัน และเราก็มีเรเน่มิลเลนสตีนทำหน้าที่ในการฝึกซ้อม นักเตะอาวุโสของทีมมีหน้าที่ยืนยันว่าเรื่องต่างๆ ทั้งในและก็นอกสนามจะไม่ถูกสั่นคลอนด้วยทิศทางของทีมที่ดำเนินไปเช่นนั้นส่งผลดีกับผมอย่างมาก เพราะผมไม่ต้องไปกังวลกับสิ่งอื่นๆเลย และจริงๆแล้วผมแค่สนุกกับตัวเอง และผมก็ทำเช่นนั้นแหละ หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม